เอ๋วันเว้ยอะไรขึ้นมาวะเนี่ย เอ๋วันคำนี้ของมัน TungSTP Production ก็ยกคุณซูริก็อยู่กันที่เกม ARBS ยกคู่ซูริก็กระบะเล่น สัตว์ป่าชักเขยอสุดตกหลุม ถ้าตกลงไปนะคะก็กำลังกระแทกจากตัวนี้แล้วก็กระเดสโมเร่เลย ยาคู ซึ่งฐานะก็กว่าไอดวดป้องกัน security ตัวนี้สู้กับ น้องกลางของจอนจัดส่วนนี้คือน้องเล็ก ของจอนจัด ของสามพี่น้องจอนจัดแต่ อันนี้มันแค่มีแค่สองพี่น้องอะไรมาเรามาดองมาดูกันเลยไม่ใช่ว่าชักเขยอกันหลุดนะ ยังไม่หลุดให้ดูบอกว่าโดยป้องกัน security ลูกน้องสุดกับแพ้นะครับเฮ้ยไหนหรือเปล่าวะ หรือเปล่าหรือเปล่า เฮ้ยสามารถทำให้เอาI believe I can fly แต่เมื่อกี้คือใครชนะไปเนี่ยอยู่ไม่ออกเลย นั่นนะลองดูใหม่ดิมาเด็ดเอ้ามันหลุดอะ ผสมมันหลุด เอาเป็นว่าไอหน่วยป้องกัน security ตัวนี้ชนะแล้วกันนะ เอาไปเลย ฮะต่อไปเราจะ เจอกับ สามพลังกลปลายกาลสิทธิ์ ฐานะพูดอะไรของเราถามว่าเนี่ย กาลสิทธิ์จัดการมันหันหางปอนหันหางกอมเดี๋ยวหันหางเข้าปรับเส้นด้านหน้าก่อนนะ แต่เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวเท่านั้นเลยนะ มาตามกันเลยมาดิตอนนี้เราก็วางเสร็จแล้วนะครับไม่รู้มันกระหลุดหรือเปล่าเราสู้กันเลยมา ตึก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 เอามันหลุดท่านผู้ชม มันหลุดท่านผู้ชม ได้ดู นี่ เตะ ปับเปมับอับอับเปมับเปมับอับเปมับ นี่ นี่อ่ะมาเลยเฮ้ยมนุษย์แพ้มาแล้วคือแพ้เลยมนุษย์ I believe I can fly I believe I can fly เสือคือ ไม่ฉันจะไปแก้หัวแบกอะไรนี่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  นี่ นี่นี่นี่ทุบเอา ทุบทุบหัวแบะทุบหัวแบะ ทุบหัวแบะทุบหัวแบะเฮ้ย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  ไม่รู้เดินด้านไหนคือด้านหน้าด้านไหนคือด้านหลังของมันอ้าว เราลงมาตายไหมนะไม่ตายไอ้เกือบตาย เฮ้ยเอาบังไปเอาเส้นสายของคนอื่นหรือคอยดูนะ I believe I believe I can fly I believe I can fly เสือคือ ไม่อยากเอาของคนอื่นดีนะ <laughs> สุกเลยยาทางปอมทางปอมเฮ้ย ควายอเมริกันทางแพ้ ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยกูด้วย ไปเลย ไอ้จิตไฟ โอ้ไอเด็กมันกลัวตีเนาะมันเหยียดได้ดีไว้ แต่ก็ช้อนให้มันได้กันนี่ช้อน ฉันมาขายกัน นี่แล้วก็ชนกอริลลา นี่เอ้ย ได้แชมป์มาเยอะจริงๆเลยนะกอริลลาเนี่ยเฮ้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 ย ฉันเคยทุบหัวแม่มันได้แล้วไอ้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 จะมาแล้วจะมาแล้วซอยเท้าอยู่ ซอยเท้ายิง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 อยู่ เท้าขาไปเดี๋ยวจะไม่ได้ขี้นะครับเพราะมันกลม โอเค เฮ้ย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 ว่าแล้วไม่ต้องทำกล้ามเยอะทั้งเกล่งทั้งแรงเยอะI believe I can fly I believe I can fly so good เฮ้ยเอามาสับอะไรของมัน เดี๋ยวมานั่งเลย สับไมโนทอร์มีโนทอร์ จะเรียกไมโนทอร์หรือมิโนทอร์ก็ได้นะครับทางนั้นไม่รู้เหมือนกันว่ามันเรียกว่าอะไรน่าก็ไมโนทอร์แหละI believe I can fly I believe I can fly so good ได้แชมเปี้ยนคนใหม่เลยค่ะนั่นก็คือไม่ นอไม่ทอ ต่อไป เจอกับไม่ติด แค่ชั้นเดียวก็พอแล้วมั้งเฮ้ยไม่เอาเดี๋ยวมันหลุดสองชั้นมาเลย มา เฮ้ยดูสูสีว่ะเฮ้ยพี่โตแพ้เหรอเอ้าขนาดนี้พี่โตก็ชนะเอ้า เอ้ยใบโดโทชนะท่านผู้ชม เฮ้ยเรียกว่ามันหลุดกันอะไรไหมกันลองดูอีกรอบดิ หลุด ไมโนทอชนะท่านผู้ชม ไมโนปับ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 มันมันมาเซ็งมาชัง เอซีราโบเอเชียบเชียเอ็นดิซาคามิดิโกเอ็นดิโชคามิ คามินลีโต เอ็นดิชาคามิดิชา ไม่ชาไม่ดิชาบะ เฮ้ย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 ได้ไงใบโดทอทชนะไอ้ใหญ่ใส่กรอบต้องกลับไว้ไว้ก็กลับไม่เดือดร้อนเลย เฮ้ยเฮ้ยใบโดทอชนะอีกแล้ว ช่วยฉันด้วยช่วยกูด้วย เฮ้ยเอาอ่ะไมโนทอเก่งว่ะไมโนทอเก่งว่ะไมโนทอเก่งว่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ มา เฮ้ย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  ถึงตายแต่ก็ยังมีหัวครับถึงตายแต่ก็ยังมีหัวครับ เอาทางเอาเลยมาวันนี้ออกเฮ้ย หัว ฉันมั่นใจในตัวได้ มันโดดอะไรวะ เนี่ยนะโคตรเกลียดเสียตาบันโดดเลย เกลียดหน้ามันอะ โคตรเกลียดเลยตัวเนี้ย ไม่ต้องทำเสียได้อีกแล้วต้องส่งชม นะ ถามหาว่าแล้วว่าช้างป่าต้องชนะเฮ้ยดูตัวเสียว่าคุณนี่ตัวเสียบูบีตัวเสียบูบีสุดๆเฮ้ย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 ไม่นะช้างพังๆไม่นะ ไม่ ช้างแซม เอา เพราะฉันเลือกเกียวไม่อยู่แล้ว ตายเลย เฮ้ยขนาดชักป่าแอฟริกายังกายวะ ไม่ได้แล้วมันต้องเจอกับนี่แล้ว ตัวเอกกันเลย นะ
2 hours later.
ได้นะได้ก็สูสีนะคุณนี่สูสี ไอ้นั่นมันตัวใหญ่กว่าเยอะเลยนะ ตัวใหญ่กับคุณภาพต่ำเฮ้ย เนี่ยถังคุณภาพต่ำอย่างเดียวเลยเพราะเราไม่รู้จะพูดอะไรนะครับ นี่ มาปะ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 มา เฮ้ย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  เอา เดี๋ยวบักกันเกิดอะไรไหมโนทอ นี่มึง จริงๆเลยนะ มึงจริงๆไง อีไมโนทอไอไมโนทอ เฮ้ย ลองดูใหม่ดิ ไอ ไม่โนทอเสร็จแล้วอ่ะเป็นไปได้ไงวะ โอเคไปเลยคิดด้วยที่จะบอกเป็นแบบเจ้าจะบอกไฟจะบอกจะ ฝันดีฝันดี ก็จะไป พวกเรา ว่าอย่าปิ้วเฟี้ยหัวใส่หัว เฟี้ยขอใส่หัวไม่ใช่เฟี้ยหัวใส่หัวหัวบรีน จิ้ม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 ไปก่อนถ้าเจ้าจะบอกแตกเร็ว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 ถ้ามันลงมาจากสโลว์จะให้ก่อนถ้าเจ้าจะบอกแตกโหตัวมันหนักนะครับจะมาทุบ หัวแบะเลย บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บจมูกจมูกฝันดีฝันดี